ทัศนศิลป์ ป หนึ่ง หน่วยการเรียนรู้ที่สอง ความรู้สึกของฉัน เรื่องความรู้สึก
สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ ก็มาพบกับครูอุ๋มเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาทัศนศิลป์นั่นเอง ก็เราก็เรียนจบกันไปแล้วเนาะในหน่วยที่หนึ่งเรื่องเริ่มเรียนทัศนศิลป์ใช่ไหมคะ มีเรื่องอะไรบ้างเอ่ย รู้เปล่า เรื่องเส้น เรื่องจุด เรื่องรูปร่างต่างๆ ใช่ไหมคะ รูปเรขาคณิต รูปอินทรีย์ แล้วก็รูปอิสระนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันในหน่วยที่หนึ่งกันค่ะ
เรื่องจุดและเส้นค่ะ ต่อไปเรื่องที่สองก็คือรูปเรขาคณิต เด็กๆวาดออกมาได้ดีกันมากๆเลยนะคะ และเรื่องที่สามก็คือรูปอินทรีย์และรูปอิสระนั่นเองค่ะ สวยงามมากเลย
สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเริ่มกันในหน่วยที่สอง เรื่องความรู้สึกของฉันนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปรู้เรื่องความรู้สึกของฉันกันค่ะว่ามีเรื่องอะไรกันบ้าง ไปเลย
เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้คือเรื่องความรู้สึกของฉัน ในหน่วยที่สองนะคะ เราจะมาเรียนด้วยกันทั้งหมดสี่เรื่องนะคะ เรื่องที่หนึ่งคือความรู้สึก สอง ประเภทของความรู้สึก สาม ความรู้สึกกับสิ่งแวดล้อม และสี่คือการถ่ายทอดความรู้สึกออกมาเป็นผลงานนั่นเองค่ะ แต่วันนี้เราจะเรียนแค่สองเรื่องก็คือความรู้สึกและประเภทของความรู้สึกค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันนะคะ ครูมีภาพหนึ่งภาพมาให้นักเรียนได้ดูนะคะ คือภาพนี้ เด็กๆเห็นภาพนี้แล้วนะคะ เด็กคนนี้เขารู้สึกยังไงคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เขารู้สึกประทับใจใช่ไหมคะ หรือว่าสดชื่นก็ได้นะคะ งั้นเรามาเข้าสู่บทเรียนกันดีกว่าค่ะ ไปเลย เรื่องแรกที่เราจะเรียนนั้นก็คือความรู้สึกนะคะ ครูอุ๋มเชื่อว่านักเรียนทุกคนมีความรู้สึกที่เหมือนกันหรือแตกต่างกันขึ้นอยู่กับสถานการณ์นั้นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกเสียใจ ดีใจ เศร้านะคะ นี่ก็คือความรู้สึกทั้งสิ้นนะคะ ดังนั้นความรู้สึกคือการที่ได้รับรู้และสัมผัสถึงสิ่งต่างๆที่มากระทบต่อร่างกายหรือจิตใจของเรานั่นเองค่ะ เมื่อนักเรียนเข้าใจความหมายของความรู้สึกแล้วนะคะ ครูอุ๋มก็จะมาบอกประเภทของความรู้สึก ในที่นี้แบ่งได้เป็นสองประเภทด้วยกันนะคะ ก็คือความรู้สึกทางด้านร่างกายและความรู้สึกทางด้านจิตใจนั่นเองค่ะ ความรู้สึกทางด้านร่างกายนะคะ คือเราสัมผัสได้ทางภายนอกร่างกายของเรานะคะ เช่น รู้สึกร้อนนะคะ รู้สึกหนาว รู้สึกเปียก หรือว่ารู้สึกแห้งนั่นเองค่ะ สอง ความรู้สึกทางด้านจิตใจนะคะ ก็คือสัมผัสได้จากภายในใจของเรานะคะ เช่น รู้สึกประทับใจ รู้สึกสดชื่นนะคะ รู้สึกเศร้า หรือว่ารู้สึกดีใจ หรือว่าเสียใจนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ครูอุ๋มจะมีตัวอย่างภาพที่เกี่ยวกับความรู้สึกทางด้านร่างกายและทางด้านจิตใจมาให้นักเรียนไทยดูกันนะคะ มาดูภาพแรกนะคะ เด็กๆเห็นนะ เห็นไหมคะว่าเป็นภาพอะไรเอ่ย เด็กชายคนนี้เขาเป็นอะไรคะ เขาหกล้มใช่ไหมคะ แล้วเวลาหกล้มเนี่ย เด็กๆจะรู้สึกอย่างไรเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก อ่า รู้สึกเจ็บใช่ไหมคะ แล้วภาพนี้รู้สึกเจ็บจะให้ความรู้สึกทางด้านอะไรเอ่ย ทางด้านร่างกายนั่นเองค่ะ อ่า ต่อไปนะคะ ภาพที่สอง เด็กๆเห็นไหมคะ เด็กผู้หญิงคนนี้เขากำลังทำอะไรอยู่คะ เขาถือดอกไม้ใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆเห็นสีหน้าท่าทางเขาไหมคะ ว่าเขารู้สึกยังไงเอ่ย เขามีความสุขใช่ไหมคะ หรือว่าสดชื่นนั่นเองนะคะ อ่า เมื่อเขารู้สึกสดชื่นหรือมีความสุขแล้ว จะเป็นความรู้สึกทางด้านอะไรเอ่ย ทางด้านจิตใจนะคะ เมื่อเด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าความรู้สึกแต่ละประเภทเป็นแบบไหนนะคะ ครูมีภาระงานให้เด็กๆทำเกี่ยวกับความรู้สึกนั่นเองค่ะ คือให้นักเรียนวาดภาพความรู้สึกทางด้านร่างกายหรือความรู้สึกทางด้านจิตใจมาคนละหนึ่งภาพนะคะ นักเรียนจะวาดภาพร่างกายก็ได้หรือว่าจิตใจก็ได้นะคะ ให้เลือกมาหนึ่งภาพเนาะ ตัวอย่างเช่น ครูวาดรูปเด็กร้องไห้ใช่ไหมคะ ครูก็วาดลงไปแบบนี้ แล้วอย่าลืมเขียนความรู้สึกทางด้านนั้นๆด้วยนะคะ และมันให้ความรู้สึกอย่างไร แบบตัวอย่างที่ครูทำนะคะ ให้ความรู้สึกเสียใจใช่ไหมคะ ก็เขียนลงไปเนาะ และอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้ครูด้วยนะคะ และเขียนวันที่ทุกครั้งนะคะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องแรกเนาะก็ถ้าใครไม่ทันตรงไหนหรือว่าไม่เข้าใจนะคะ ก็สามารถย้อนดูคลิปได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ